เป็นเพื่อนกับเหล่ามอนสเตอร์จากซีรีส์ Dragon Quest อันโด่งดัง ออกผจญภัยไปทั่วโลกแสนง่ายดายเพียงแค่เลื่อนหน้าจอ แตะและลากเพื่อสำรวจดันเจียนสุดตื่นเต้นเร้าใจ สัมผัสระบบการต่อสู้อันลึกล้ำที่ควบคุมง่ายดายเพียงสัมผัส เกณฑ์เหล่ามอนสเตอร์เป็นเพื่อนร่วมรบ เลี้ยงดูด้วยความรัก และยกระดับมอนสเตอร์ สร้างทีมมอนสเตอร์สุดแกร่ง และผจญภัยไปด้วยกัน Dragon Quest Monster Super Light ตำนานเกม RPG ชื่อดังจาก Square Enix ผจญภัยพร้อมกันฟรีบนมือถือคุณ